Laung Po To พระศรีอริยเมตไตร เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาตร ศิลปะรัตนโกสินทร์ วัสดุก่ออิฐถือปูน ติดกระเบื้องสีทอง ขนาดสูง 16 วา กว้าง 6 วา 2 ศอก ประดิษฐานอยู่ที่วัดอินทราวิหาร กรุงเทพมหานคร สร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยมีสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี เป็นผู้ริเริ่มสร้าง แต่ก็มรณะก่อนที่องค์พระจะเสร็จ สร้างได้สูงเพียงพระนาภีก็คือสะดือ เจ้าอาวาสได้สร้างต่อมา กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ต้องใช้เวลาสร้างถึง 60 ปี คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จนถึงรัชกาลที่ 7 รวม 4 แผ่นดิน เมื่อสร้างเสร็จก็ให้ชื่อว่า Laung Po To ตามชื่อเดิมของสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี Laung Po To ถือว่าเป็นพระพุทธรูปยืนที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือสูงราวๆ ตึก 10 ชั้น